สวัสดีครับ sunitjo Travel Channel นะครับ นี่ครับเมือง Brunei นะฮะ ก็ เห็นมัสยิดทองคำนะฮะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับเดี๋ยวจะ เดินไปชมภายในนะครับ ว่างดงามแค่ไหนนะครับ น่าจะให้คนเข้าไปชมได้นะฮะ เป็นมัสยิดกลางของเขานะครับ โอ้สวยงามมากฮะแต่ตอนนี้ ที่กล้องนี้มันจะย้อนแสงนะฮะอาจจะเห็นได้ไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยว ตกไปใกล้นิดนึงฮะ และนี่คือสนาม ฟุตบอลของเขานะฮะ โอ้ย ก็มีสำนักงาน เอช เอส บี ซี ธนาคารนะมาตั้งที่ Brunei นะครับ นี่ครับ สำนักงานออฟฟิศนะฮะ ก็ตึกจะไม่สูงมากนะฮะไม่เหมือนสิงคโปร์ครับ เดี๋ยวสุนิโจเดินข้ามถนนเลยครับสังเกตดูนะฮะช่วงนี้ หรือว่ามันไม่ค่อยมีรถนะนะฮะรถมีถนนเขาก็ สะอาดนะฮะ สะดวกสบายครับรถราก็ไม่ติดนะฮะ Brunei ฮะ ไม่รู้ว่าภาษีรถเขาแพงหรือเปล่านะ ก็เดินชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ มัสยิดทองคำนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวดู ชื่อก่อนนะฮะ ยายาซัน ซันตันฮาจิ ฮัสซานอ นี่ครับอ่านนี้แล้วกันนะครับผู้ชมครับเผื่อผมอ่านผิดนะฮะ ครับนี่คือตรงนี้นะฮะ โอ้ใหญ่มากครับ เมื่อตอนกลางวันที่นั่งเรือไปก็เห็นอยู่นะแต่เห็นด้านหลังนะอันนี้คือด้านหน้า ไม่แน่ใจว่าค่อยเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ สวยครับ ผมก็ที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel ครับ เมืองบรรดาเสรีเบกาวัน Brunei ดารุสลัมครับ